มีปริศนาธรรมคำถามที่พระมักจะเทศกันในงานศพนะครับ ท่านถามว่าอะไรเอ่ย 4 คนหาม 3 คนแห่ 1 คนนั่งแคร่ และ 2 คนพาไป ผู้รู้ท่านก็เฉลยความดังนี้ครับ 4 คนหามก็หมายถึงธาตุทั้ง 4 ได้แก่ดินน้ำลมไฟ หามเรามาเกิดเป็นตัวเป็นตน และท่านก็จุดพลังสมองเติมพลังความคิดฉีดชาร์จวัคซีนทางจิตติดอาวุธทางปัญญา ว่าเมื่อเราเกิดมาด้วยธาตุทั้งสี่แล้ว ก็จงดำเนินชีวิตให้สมกับดินน้ำลมไฟ หากเป็นดินก็จงเป็นดินถิ่นงามล้ำ หากเป็นน้ำก็จงเป็นสายน้ำงามสดใส หากเป็นลมพัดร่มเย็นเป็นร่มใจ หากเป็นไฟก็จงเป็นไฟฝันส่องปัญญา นี่คือคุณค่าของดินน้ำลมไฟ ประการต่อมา3 คนแห่ ก็ได้แก่ไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังก็คือไม่เที่ยง ทุกขังก็คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ แห่ให้เราหัวงอก แห่ให้เราฟันหัก แห่ให้เราหนังเหี่ยว เป็นต้นนะครับ 1 คนนั่งแคร่ก็ได้แก่ใจหรือจิตเรานี่แหละ แคร่ก็ได้แก่สังขารร่างกาย ดังที่ท่านกล่าวว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวปราชญ์กล่าวไว้ ใจเป็นใหญ่เป็นประธานการทุกอย่าง ใจเป็นผู้เนรมิตนำทิศทาง ทุกสิ่งสร้างร้ายหรือดีอยู่ที่ใจ นี่คือ1คนนั่งแคร่ สุดท้าย2คนพาไป ก็ได้แก่บาปและก็บุญดีกับชั่วเนี่ยนะครับ บุญเนี่ยตามไปสนับสนุนส่งเสริม บาปก็ตามไปซ้ำเติมให้ได้รับทุกข์รับโทษ เพราะฉะนั้นจึงควรที่เราท่านทั้งหลาย ก่อนที่จะวายชน จึงควรที่จะสั่งสมคุณงามความดีในเมื่อชีวีเรายังไม่วาย อย่ามัวกอดรัดสมบัติอยู่เลย โอ้ญาติโยมเอ๋ยจงเตรียมตัวกันเข้าไว้ ครั้งละหน่อยคราวละนิด อย่ามัวคิดอะไรกะสมบัตินอกกาย เพราะมันไม่จีรังการ ชัดเจนมาก จงหมั่นรักษาบุญเดิมหมั่นเติมบุญใหม่ ภพภูมิใหม่ก็จะได้สุขสดใส และเกิดมาจะได้ไม่มีทุกข์ไม่มีโทษโดยทั่วกันนะครับ